โอ้มีปูมีปูพี่วัน วันแดงๆบรรยากาศแบบนี้ห้ามไม่ได้ที่ไหนครับ นี่ถือว่าโชคดีอะเพื่อนๆเราก่อนเรามาเราก็ไม่ได้หมากแต่นี่ที่ บรรยากาศดีนะครับท่านผู้ชมหาดราชมงคลอำเภอสิเกาจังหวัดตรังบ้านผม สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขา ก็ลงเลครับณตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่หาดราชมงคลอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง วันนี้ผมมีนัดกับแฟนรายการชาวสตูลครับแฟนรายการคนนี้เขาติดต่อมาทางรายการว่าอยากมาร่วมทริปกับปีทัศน์จักตี้ก็ชื่อว่าปีตอน วันนี้ครับผมและทีมงานมีเวลาว่างพร้อมๆกันแหละครับปีตอนเขาก็ได้ว่างพอดีช่วงนี้ วันนี้เราจะทำกิจกรรมสนุกๆกันเรียกว่าไล่กิจกรรมเลยครับพาอุปกรณ์มามากมายเรียกว่าเราจะมาชมวิวด้วยแล้วก็มาทำคอนเทนต์สนุกๆกันริมทะเลด้วย และไปลุ้นกันครับว่าเราไปทำอะไรกันบ้างในวันนี้นะเพื่อนๆไปแลกแก้มก่อนก็ทำอะไรกันแล้วมั้ง น้องน่าจะเป็นแฟนรายการแล้วพี่ต้นเคยเป็นเพื่อนเขาเพื่อนแกก้องปราดแบงก้องเราด้วยเลยครับไม่เรียนมาเลยใช่ไหมพี่ต้น
มัน
มาเลยคือมาเลยทีนี้นะราชมงคลเลยนะ
เนี่ยศิษย์เก่าศิษย์เก่า
ครับที่เราไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วครับกับปราดแบง
2 ปี2 ปีว่าเนาะ
ต้อง3 ปีแล้วนะ อันนี้ก็เกริ่นก่อนว่าเล็กไม่ก่อนนี่พี่ต้นเคยไปรวมทริปกับเราเล็กไม่ยังไม่ได้ใต้ทำรายการนู่นนะเดี๋ยวเราทริปไปตราไปได้ไปนั่นพี่ต้นนะเราเป็นบุคคลในตำนานครับผมว่าเวลาไปตราลารุดรอบไม่นี่ผมคิดถึงผู้ชายคนนี้ตลอด
มัน ครับผม
ว่าพี่ต้นนี่ผมมีเรื่องที่ว่าผมจำฝังใจก็เป็นเรื่อง ตลกตลกที่ว่า เราจำได้กันนะเรื่องของ ใบจากผมนี่จะตั้งใจยาพี่ต้นนี่พี่ต้นใบจากพี่ต้นจำได้ไหมนั่นแต่เราไปตราไหมนะ
เราบอกไปจากใช่ไหม
นั่นตึงใกล้ถ้ามาใบจากแล้วเราตึงเราไปไล่คนเลยนะตึงพี่ต้นนี่กำลังวุ่นอยู่ครับจุนฟืนวุ่นครับกับทำกับข้าวแล้วเนี่ยมีพี่ยอดไม่พี่ยอดแล้วใกล้จำไม่ได้ไม่แน่ใจพี่ยอดว่าตอนใบจากที่ล่ะคือเป็นการแรงสำเนียงการ์ตูนนะพี่ต้นนะ ตอนใบจากที่เราพี่ต้นว่าใบจากพี่ต้นแรงล็อก <laughs> ใบจากพี่ต้นก็ใบจากที่ครับเป็นเรื่องตลกตลกเดี๋ยวผมติดเรียกพี่ต้นใบจากมาตลอดนี่ผมตั้งใจยาพี่ต้นแล้วว่าพี่ต้นใบจากมา โอ้ยบรรยากาศดีนะครับท่านผู้ชมหาดราชมงคลอำเภอสิเกาจังหวัดตรังบ้านผม แนะนำเลยครับสำหรับใครที่อยากจะท่องเที่ยวอยากจะแคมปิ้งกับครอบครัวชิลๆอยากจะพาลูกๆมาเล่นน้ำมาเล่นอยู่ตามชายหาดแนะนำที่นี้เลยครับเพราะว่าหนึ่ง มันไม่ได้พลุกพล่าน ไม่ได้แบบคนมากๆเหมือนหาดปากเมงใช่ไหมหาดปากเมงคนจะมากใช่ไหม ซึ่งก็ทีนี้ได้มีความแบบความเป็นส่วนตัวนู้นอย่างเช่นมีชาวบ้านพาลูกเล็กเด็กแดงมาเล่นน้ำแนะนำเลยครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่แคมปิ้งหรือว่าที่เที่ยวชิลๆริมทะเลแนะนำราชมงคลเลยแต่ถ้าอยากได้แบบมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากๆใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็นหาดปากเมงอ่ะแหละแต่ถ้าเราเตรียมของเตรียมอะไรมาจากบ้านปลอมซับแล้วว่าผ้า เต็นท์ผ้าอะไรมาถ้าจะนอนนะการแนะนำให้ที่นี้เลยครับเพราะที่นี้อยู่ในเขตของมหาลัยราชมงคลด้วยหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าทางเข้าก็จะมีจุดคัดกรองที่เป็นป้อมยามอยู่แล้วถ้าเข้ามาในนี้ก็ถือว่าท่านผู้ชมอาจจะปลอดภัยนะอาจจะปลอดภัยจาก อะไรก็ตามที่เราอาจจะไม่คาดคิดในเวลากลางคืนใช่ไหมทีนี้ถือว่าปลอดภัยครับแนะนำเลยให้มาแคมปิ้งบริเวณนี้ก็ได้ที่เราแคมป์อยู่นี่ เอกลักษณ์ของหาดราชมงคลนี่ครับท่านผู้ชมจะมีเขาหินปูนลูกใหญ่อยู่ทางทิศใต้นะครับอยู่ทางทิศใต้สุดหัวหาดเลยซึ่งพอข้ามฝั่งไปทางนู้นจะเป็นหาดวิวาเขาเรียกหาดวิวาถ้าเพื่อนๆอยู่ตรังอาจจะคุ้นหูว่าอาจจะเคยมาเป็นหาดที่เขาจัดวิวาใต้สมุทรที่เขาจัดงานพิธีงานเลี้ยงเขาจะมาจัดที่หาดวิวาแต่ไม่แน่ใจว่าปีหลังๆหลังจากโควิดมานี่ไม่รู้ว่าเขาจัดอยู่ที่หาดนี้เลยไหมนะหาดวิวานี่ในช่วงที่ว่าช่วงที่ไม่ใช่เป็นช่วงมรสุมน้ำจะใสมาเพื่อนๆน้ำจะใสแบบหาดขาวมากๆในช่วงนี้ที่เรามาจะเห็นว่ามีโบเศษดำๆแบบเศษโบห้อยโบไรแบบเนี้ยขึ้นมาเกยในชายหาดมากๆแต่ถ้าในช่วงที่ฤดูแล้งจัดหาดจะใสมากๆครับหาดราชมงคลนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรมครับหลังจากนี้พี่เปานุ่นเตรียมอวนเสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปวางกัดกันเขาเรียกว่าอวนชอตนะเป็นอวนที่ลอยอยู่ริมชายหาดวันนี้เรามาในช่วง9 ค่ำเป็นช่วงที่น้ำเสียชีวิตครับเพื่อนๆหรือว่าน้ำตายนั่นเองไม่รู้มิ้นมาไงใต้นะน้ำตายนะ <laughs> ไปเดี๋ยววางอวนกันต้องบรรยากาศที่บรรยากาศดีนะ ตอนนี้พี่เปากับแง่ไส้ลงไปโยในทะเลแล้วครับอย่าบรรยากาศดีนักอิจฉาอย่างเลยอิจฉาคนได้ลงไปโยในทะเลแล้วก็เห็นบรรยากาศวันตกดินช่วยๆนี่ผมกำลังลังเลอยู่ว่าผมมีลงไปกันมาเพราะพี่เปาลงไปไกลกับกลองใต้ไม่ตึง พี่วันลงมาพี่วัน ไป <laughs> พี่วันป่าปลาพลัดนะ เอาแล้วครับอดใจรออยู่ไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมต้องลงไปเองแล้วเพราะว่ากลาวที่มามันเล่นกันไม่ได้ยินตรงนี้ต้องตัวรับเล่นกันเย็นนะ ต้องลงไปเองแล้วครับจากลองยอมลงทุนมาเลย โดยประสบการณ์ที่เรามีมาคนเดียวในชีวิต ก็ถือว่าเราก็ทำเต็มที่นะ นุกกันนี้ครับไม่ได้หวังว่าจะได้มากมายแต่ว่านุกกันนี้นี่แหละวันแดงๆบรรยากาศแบบนี้ห้ามไม่ได้ที่ไหนครับลงมาเล่นน้ำวันเย็นนี้น้ำก็อุ่นนะไม่น่าเจียวน้ำเละอุ่นครับไม่เย็นเลย
ดึงเลยดึงเลย
ตอนนี้พี่เปาก็ว่างกัดเรื่อยๆกัดนี่ยาวประมาณ100 เมตรนะเราจะว่างในช่วงว่าน้ำลงก็คือช่วงดวงอาทิตย์ลงพอดี เกี่ยมปุ้งแล้วเป็นไปแล้วตอนนี้เกี่ยมปุ้งแล้ว <laughs> น้องเห็นใจน้องเกี่ยมก้อแล้ว <laughs> อย่ารู้สึกเสียงมากเลยไงใจก็ติดปากลองลงมา ตอนนี้กำลังหลากขึ้นฟังแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะเพื่อนๆนะตอนนี้นี่น้ำเกี่ยมเหวแล้ว เดี๋ยวเราจะหลากเรื่อยๆแล้วก็จะตีวงแคบไปเรื่อยๆครับก็ไม่เรื่อยแล้วแต่ว่าต้องทำความเร็วพอสมควรเพราะว่าถ้าเรารักช้าเกินใช่ไหมปลามันก็จะ ว่ายนี่ไปได้ว่ายลุดไปได้อันนี้เราต้องทำความเร็วแล้วก็ค่อยๆทำวงล้อมให้แคบขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ขึ้นมาถึงฝั่งแล้วเพื่อนๆหลังจากหลากเป็นเวลาประมาณ10 นาทีนะเราหลากอยู่ตอนนี้อ้วนเริ่มล้อมก้าวมาเป็นตัวยู่แล้วครับตอนนี้ไงทรายปีเป้าเดินขึ้นไปบนฝั่งแล้วบนใจหาดแล้วเดี๋ยวมาเราลุ้นกันว่ามีปลา ติดมามั่งไหมนะเลยเดี๋ยวเห็นโดดอยู่มั่งแล้วครับ อุ้ยไหนปลา สรุปยกที่หนึ่ง ติดมาตัวนึงครับแต่ว่าไม่ใช่ปลาแต่เป็นปู ปูครับเป็นปูแต่กินไม่ได้ซะด้วย ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนี่เราจะไม่ยอมเราจะวางเลยเดี๋ยวเราจะหลักเลย มารอลุ้นกัน รอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วครับที่เราว่างกัดรอบนี้เราจะเปลี่ยนวิธีในการว่างนิดนึงก็คือรอบแรกเราพาลงถึงเราพาเดินขึ้นเลยใช่ไหมรอบนี้เราจะปัก แล้วก็เราจะไปทำกิจกรรมนั่นก่อนแล้วก็เราค่อยๆมายกเล่โอ้โน่พี่ต้นได้แล้ว มาพี่ต้นได้แล้ววันนี้ลงไปแค่ประมาณ5 นาทีนี้ได้แล้ว มาเลยพี่ต้น โอ้ได้ปลาลังเกี้ยวได้ปลาลังเกี้ยว นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อย่านี่ลงมาแป๊บเดียวนะพี่ต้นนะ ปลานี่ถ้าจะไม่ปิดรอบก่อนที่เราได้นี่ กลางหมากท่านผู้ชมว่า หลังจากเราวางกัดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งเพื่อนๆนี่กิจกรรมนี้เรียกว่า ภูมิใจจะ present เลยรอบก่อนเรามาปูลมใช่ไหมซึ่งเราก่อนนั้นเราได้กินปูลมแล้วถ้าว่ามันร้อยนัดเพื่อนๆปูลมเราปีงกันเรียกว่าเป็นทริปไม้เราปีงไม้แล้วเรียตัวเรียตัวรอบนี้ครับเราจะมาลาปูลมอีกครั้งแต่เราจะไม่ใช้วิธีในการหยิกจับแล้วเพราะว่าโอ้บอกรูดมาว่าไอ้ไปหาปูลมมึงไปทำแบบนี้นะโอ้ว่านี่เราจะมาใจวิธีของปูแต่ปูบอกมาเดี๋ยวให้เพื่อนๆเราลุ้นกันว่าเราจะไปหาปูโดยวิธีไหนนะ เดี๋ยววางกัดก่อน โอ้ได้แล้วพี่ต้น
ไปนี่ไงตั้ง
<laughs>
งามนี่งามนี่ เรียบร้อย
ตอนนี้เราเดินขึ้นเหนือมาถ้าบ้านเราอยากเดินขึ้นปลาตีน เดินมาปลาตีนประมาณโล่งแล้วตอนนี้เราเดินมาเพราะว่าด้านฝั่งที่ว่าเป็นภูเขาด้านโน้นจะไม่ไก่มีปูล่มครับพี่เปาว่า ปูล่มมันจะอยู่ในโซนตาตีนตาติดเนื้อตานี้เราก็เดินเรื่อยๆแล้วก็เอ็นรูเรื่อยๆครับตอนนี้เอ็นรูแล้วแต่ตัวของปูล่ม เรายังไม่เห็นที่ตอนนี้ ไม่รู้ไปไหนหมดหรือไม่มั่นใจแล้วตอนนี้วันนี้เราจะมาทำแบบวิธีที่ว่าโผมร้อน นี่คือวิธีที่เราจะทำการดักปูลมในวันนี้ครับเพื่อนๆวิธีที่เราใช้ก็คือ เราอาจจะใช้ตุ้งก็ได้นะแต่เป็นตุ้งก็ได้แต่วันนี้เราบอกตามตรงว่าเราลืมตุ้ง แล้วก็นี่เราก็ได้อะไรก็ไม่รู้ก็อย่าว่าแต่มันรบตรงมันไกลๆตุ้งอะไรนะเป็นตั้งแหไหมพี่
มันตั้งใจ
เป็นตั้งแหคือให้มีรบตรงไกลๆตุ้งก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เป็นตัวรอปูลมเลยก็คือ เคย เอาเคยเลียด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 แล้วนี่นะพี่บ้านะเพราะว่าเคยนี่มันจะเป็น
กินมันดี
ตัว กลิ่นนะกลิ่นดีกินเคยกินเคยกลิ่นมันดีเหลือเกินครับเพื่อนๆเอาเคยเลียดเอาเคยเลียดเลียดเลียดรอบๆจึงกา
ได้กัน ได้กันนะ
เราไปทำอะไรก็ของเรา ทำต่อๆไปได้เลยอันนี้คอยมาแล่ทีหลังสัก1 ชั่วโมงอะไรสักชั่วโมงอะไรแต่ ถ้ามันโจกดีเราก็จะเห็นปูลม โยนในตั้งของเราเนี่ยเต็มเลย ย่า ห้อมเคย รู้สึกติดใจรสชาติของลมเลย ตอนนี้ผ่านไปเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเราเดี๋ยวเดินรายอยู่เดี๋ยวเรามาลุ้นแล่ ทั้งกับดักปูลมของพวกเราตอนนี้ผ่านไปเป็นเวลาประมาณ30 นาทีแล้ว โอ้ โอ้มีปูพี่วัน เออน้องปูติดกับดักเคยเราแล้ว เคยเราได้พ้น เคยเราได้ว่าถือว่ากลิ่นใจได้เคยนี่ ย่า จุดๆครับตอนแรกนึกว่าปูเล่งเบอร์มาวะลองมาตำเลยที่หรือว่า จริงมันติโปว่าเลยครับนี่ขนาดวันนี้แบบปูล่มไม่ไก่หมากนะริมหาดปกติริมหาดปูล่มจะวิ่งเป็นปานเลยก็ยังลงในกี่ตัว1 2 3 4 4ตัวเหมือนๆลงมา4ตัวนี่ถ้าปูล่มหมากๆเหมือนวันที่เรามาก่อนหน้านี้นะ คงจะเต็มเนี่ย ตุ้งนี้คงจะไม่พอแน่นอน โอเคเราได้ปูแล้วเดี๋ยว ปูล่มเป็นเมนูที่ผม มาเผื่อเมนูนี้เลยนะคือเราเอาปูล่มไปย่างกินกันแล้วก็ต่อเดียวให้เพื่อนๆไปลุ้นอีก คอนเทนต์หนึ่งของพวกเรานั่นก็คือเดี๋ยวเราว่างกัดไว้ตอนนี้ปูเราถือว่าสำเร็จแล้วครับปูเดี๋ยวเราไปลุ้นกับกัดอีกที่นึงนะไปเอาใส่เตเย้ ตอนนี้เราเดินลบมาที่แคมป์แล้วครับเพื่อนๆนี่คือเรียกว่าความหวังสุดท้ายและก็อันริบหรี่ของพวกเราในคืนนี้แก่ความหวังสุดท้ายก็ถือว่าแบบมันโน่นแล้วนะแต่นี่ความหวังสุดท้ายอันริบหรี่แต่ว่าไม่ถือว่าริบหรี่จนเกินไปยังมีแสงสว่างอยู่รำไรมองให้เห็นอยู่แบบไกลๆเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาไหมนะติกัดนี่ติกัดที่เราว่างมันนี่น่าจะประมาณสัก10 นาทีเป็นชั่วโมงแล้วเราว่างตั้งไว้นู่นพี่เปาแง่ไส้กำลังลงไปปลดแล้วเดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะว่าเราจะได้ปลาไหมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ นี่ถือว่าโชคดีอะเพื่อนๆเราก่อนเรามาเราก็ไม่ได้หมากแต่นี่ที่วันนี้ถือว่ามา หมักคลองตรงที่ว่าโต๊ะกุ้งปลามีลังบ่ดีปลามีลังนี่มันจะอยู่เป็นกุ้งกับปลามีลังถ้าใครไม่รู้จักเจอนี่ก็เรียกว่าปลาดุกทะเล นี่คือปลามีลังปลามีลังแต่ว่าพี่ปลาต้องเอาครีมตัดเหงียงเพราะว่าปลามีลังมันเป็นปลาเดี๋ยวเหงียงแต้งเจ็บนัดเดี๋ยวว่าตาเจ๊งเลยนี่ตัวไอ้โอ้นอนแต่ว่าตกมีลังแต้งสักที่นี่เดี๋ยวว่า เอิ้นเลยแรงว่าเบอร์ดี้เลยมันเป็น เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็กูกัดเกตเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแคมปิ้งกันชิวๆแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาปลาที่ได้ตัวไหนที่เราพอที่จะทำได้ปิ้งได้เราก็ปิ้งหนังพูดคุยหนังล้อมวงชิวๆกันนะ ได้ปลาขึ้นมาครับเราก็แบ่งหน้าที่กันใครชำนาญทางด้านไหนก็ทำไปทางด้านนั้นอย่างเช่นลานแบงกับปีตอนครับลานแบงกับปีตอนก็ไป ทำปลาเอามาขูดเกล็ดซึ่งก็ เอาไปทอดบางส่วนก็เอาลบไปแกงที่บ้านมั่งใช่ไหมครับในส่วนก็แง่ไส้ก็แง่ไส้ทำหน้าที่ย่างปูนะปิ้งปูลมที่เราไปห้ามาแล้วเดียวคือว่า นี่ไม่ใช่จุดประสงค์หลักนะในการเดินทางมาครั้งนี้จุดประสงค์หลักคือได้มาพบปะได้มาทำกิจกรรมสนุกสนุกกับเพื่อนฝูง ในส่วนของปลาในส่วนของปูต่อให้ได้หรือไม่ได้นั้นก็ไม่ใช่จุดประสงค์สำคัญสิ่งสำคัญของเราที่เราบรรลุแล้วในวันนี้คือได้มารวมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ไปเดินเล่นริมชายหาดได้ลงไปเล่นน้ำในเลกับ พี่ป้ากับเพื่อนๆทุกๆคนที่มาในวันนี้คือวันนี้เรา ที่ว่าเรามีความสุขแล้วเราเอมแล้ว แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณพี่ตอนเลยพี่ตอนที่เริ่ม ที่จะชวนพวกเรามาแคมปิ้งกันในวันนี้ขอบคุณ งานแบงค์ครับขอบคุณพี่อ้วนมาจากกรุงเทพเลยแล้วก็ขอบคุณพี่บ้าวมาจากวาลันตาขอบคุณเงียไส้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเลยนะที่ยังคอยติดตามและก็ให้กำลังใจพวกเราเสมอมาขอบคุณธรรมชาติครับที่ยังคงสวยงามและอุดมสมบูรณ์มาจนถึงวันนี้ ไว้พบกันไหมนะครับวันเสาร์หน้าเวลา 18 นาฬิกา สวัสดีผมและเจอกันกับทีมงานอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขากาลงเลทุกคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แล้วเจอกัน